พร้อมไฟพร้อม action
ยิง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 
เป็นไงบ้างวะเนี่ย
อะไรวะไม่ผม ยามันดี หายได้ยังวะ เออเริ่มแล้ว สองถึง
มึงดูมันกินเลยฮะ น้ำยาเนี่ยมันไปเคลือบไว้เว้ย ไม่คลายเลยอ่ะ
แปด
Cut Action
ยัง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 ไม่เข้า
Slate อุ้ย จัด Action
ไม่เชี่ยครับ
ถ้าไม่เห่าทำไม่ได้
ไม่เอาทำไม่ได้เว้ย อ่าจะเข้าแล้ว อีกสองรอบล้างเกลียว
ต้องเห่าเท่านั้น
กูฉีดไอไปเนี่ยไม่มีทางไม่มีทางควันขึ้น
ฉีดไอ้ไอ้อะ เฮ้ย
ล้างอีก
สันไลมะ
สันไลท์มา เข้าแล้ว
อีกรอบไหม
เข้าแล้วเข้าเข้าแล้วเนี่ย ปลายบือ สะดือโบ เสร็จ
ลบโค
ปิดกล้อง
ปิด
ขอบมากครับขอบมาก
ขอบคุณมากครับ
ยินดีที่ร่วมงานกันครับ
ลบไปลบมาออกไม่ได้อีก พอดีเลย
ตบมือตบมือปิดกล้องตบมือด้วย
ปิดกองยังครับปิดกองยัง
นิ้วขายออกปิดกล้องครับปิดกล้อง
ปิดกองแล้ว เหลืออีกด้านหนึ่งว่ะ เดี๋ยว
ยินยินดีด้วยครับที่ได้ร่วมงานครับ
เดี๋ยว เปิดวงสวงหรือยังเนี่ยเดี๋ยวต้องถ่ายเจ๊งหมดเลย เนี่ยเก็บหลักฐานว่ายังอัดอยู่เนี่ยเฮ้ยมันจะนานไปละ
ยินดีครับที่ได้ร่วมงานครับ
ยินดีด้วยครับ ขอบคุณมาก
จับมือจับมือ ยินดีด้วยครับที่ได้ร่วมงาน
โอ้ไปเลย
ได้
ยินดี ได้ร่วมงาน
คนกองถ่ายเยอะเลย
ยินดี ผมต้องเดินผมต้องเดินไปหาทุกคนเนี่ย
ทำไมมันคนเยอะ
ตากล้องตากล้องอยู่ไหนครับตากล้อง
ไหนตากล้อง
ถืออยู่ ถืออยู่
เรียกตากล้องไปไหน เอ้ยนะติดตู้ดีกว่า
หมวกแม่งแล้วไหมป้า
ไอ้ยัง
ปิดตู้ปิดตู้
แต่เอาไอไอมาฉีดดิ
ปิดตู้ปิดตู้
อะไรครับ
ยินดียินดี
อ๋อขอบคุณมาก
ยินดีได้ร่วมงาน ยินยินดีด้วยครับได้ร่วมงานยินดี
ฟู ไอ้เหี้ย
ยินดีได้ร่วมงานครับยินดี
ดีครับขอบคุณมาก
เอาเอานี่ไป
ฮะ ล็อกดิเฮ้ยล็อกไม่ได้กล่องเครื่องมืออยู่ข้างนอก
ยินดีได้ร่วมงานยินดี คนในกองถ่ายกูเยอะจังเลย
ปิดกองทีไม่กี่ดี
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไว้เนี่ยเปิด
หนึ่งตวง
เอามาเก็บ
แล้วหมวกกันนอกว่าไงป้า ไม่เอาเข้ามาไง
เข้ามาดิ
โอ้ยเหยียบแปะ
ไปย้ายเข้ามา
เฮ้ย ถ่ายรูป
เอาอันนั้นน่ะย้ายต้องถ่ายรูปเลย